สมะขังปะกาเสนโต พยโคพยคา สัทธาอาหะอิกะวิติ
สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้ก็ได้เดินทางมาที่วัดหอมศีลนะครับ ที่ตำบลบางพลีน้อยอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับ มาพบกับหลวงพ่อวีระจันทุปโมนะครับ ท่านเจ้าวาดวัดหอมศีลนะครับนมัสการครับอาจารย์
เจริญพรเจริญ
เป็นวัตถุมงคลเนื่องในโอกาสอะไรครับ
อ๋อที่ทำวัตถุมงคลชุดนี้ เกี่ยวกับรุ่นอายุวัฒนมงคล6 รอบ ก็เลยสร้างเหรียญ
ครับ
เจริญพรบน
ครับ
รุ่นอายุวัฒนมงคล6 รอบ72 ปี
อืม
จะทำพิธีพุทธาภิเษกวันที่ 28 มกราคม
ครับ
เพราะวันที่ 29 ก็จะทำบุญอายุวัฒนมงคล
อืม
6 รอบ ก็เลยปลุกเสกก่อน1 วัน
ครับ
มีเหรียญ
นะ
มีเหรียญอยู่8 ชนิด
อืม
8 ชนิดก็คือมีเหรียญทองคำทำจำนวน9 เหรียญ1 ถึง 9
เนื้อทองคำ
เนื้อทองคำหนักประมาณ1 บาทกับบาทเศษ แต่ก็ลูกศิษย์ได้จองไปหมดแล้ว
อืม
แล้วเราก็ทำเท่านั้นไม่ได้ทำเพิ่มอีก
ครับ
ส่วนเหรียญเงินก็ทำ72 เหรียญเท่าอายุทองแดงลงยาทองแดงลงยานี่ก็ทำ72 เหรียญ
ครับ
ให้บูชาเหรียญละ299
อืม
เหรียญส่วนเหรียญเงินนี่ก็ให้บูชา 1,999
อืม
แล้วก็มีเหรียญตะกั่วผสมดีบุก72 เหรียญเหมือนกัน ให้บูชาเหรียญละ299แล้วก็อันปาก้านี่168 เหรียญก็เหรียญละ299แล้วจะมีก็มีเนื้อสัตตะเนื้อทองทิพย์นี่อย่างละ500 เหรียญเนื้อทองแดงทองแดงตัดขอบลมดำตัดขอบก็พวกนี้ให้บูชาเหรียญละ199 บาท
ครับ
นี่พวกจำนวนเหรียญ
ครับ
ต้องดูด้านหลังด้านหลังจะเป็นยันประจำแล้วก็มีหน้าเสือ
เป็นรุ่นเจริญพรนะมีโค้ดนะ
รุ่นเจริญพรบน
สร้างทั้งหมด
มีโค้ด
นี่เนื้อเงินก็72เหรียญ
72 เหรียญ
อันนี้เห็นว่า นำมาตั้งแต่วันไหนครับหลวงพ่อ
ที่19กันยา
19 กันยา
วัตถุมงคลได้ทำพร้อมเสร็จหมดแล้วตั้งแต่19กันยา
ครับ
ตอนนี้ก็ปลุกเสกเดี่ยวเรื่อยไป จนถึงวันที่28มกราคม67จึงจะทำพิธี เทวาพุทธาภิเษกใหญ่ในอุโบสถ
ครับ
ของจะใครที่จองไว้ จะรับได้ก็โน่นวันที่29 มกราคม 67
29 มกรา ครับ
จะเริ่มรับได้แต่ปิดจองแค่สิ้นปีใหม่นี้
อ๋อ ครับ
31ธันวา66ปิดจอง
อันนี้299 บาทใช่ไหม
ใช่ใช่
72 เหรียญ
ต้องเหรียญ ทำ 72เหรียญ
ทองแดงลงยา จองได้ที่เดียวเลยใช่ไหม
ที่เดียวที่เดียว จองได้เฉพาะที่วัด
เบอร์โทรครับ
083
83
082
082
1222
1222นะฮะ ก็ด้านหลังก็เป็นยันนะฮะยันที่ลงให้กับเสือ
ยันอุดมโชคหน้าเสือ
เนี่ย
ยันอุดมโชคอุดมทรัพย์
เขียนไว้ว่า
ยันประจำ
รุ่นอายุวัฒนมงคล6 รอบ
6 รอบ
นะ นี่แล้วก็มีอักขระ อาสังวิสุโลปุสะภุพะนะวัดหอมศีล อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะ มีโค้ดมีหมายเลขทุกเหรียญ
ทุกเหรียญมีโค้ดปีไปเลย
ไม่มีแจกทานใช่ไหมพระอาจารย์
แจกทานทำไว้แค่300เหรียญ
อ๋อเป็นเนื้อ
จะไว้แจกทานวันตอนทำบุญอายุที่29มกราค
ครับ
มตอนนี้ปลุกเสกทำมาหมดแล้ว
อ๋อ
เหรียญได้ทำมาปลุกเสกตั้งแต่เริ่มพิธีปลุกเสกเอง
ครับ
ตั้งแต่ที่ 19
อันนี้เรามาดูนี่ก่อนนะเป็นพวกเหรียญ ที่สั่งจองอันนี้เนื้อตะกั่วนี่ราคาเท่าไหร่ครับอาจารย์
นั่น ตะกั่วดีบุก
ตัวดี
299 บาท72เหรียญสร้าง72เหรียญ
นะฮะ นี่ นะครับตะกั่วดีบุก แล้วก็มีอันปาก้า
อัมปาก้านี่168เหรียญ เป็นกรณีพิเศษก็เหรียญละ299
นะ หน้าตรงนะเจริญพรครึ่งองค์หน้าตรงนะ
หน้าตรง อันนี้เนื้อสัตตะ ทำ499เหรียญ ก็บูชาเหรียญละ199 บาท
199 บาท ตามเบอร์โทรที่ขึ้นนะครับ
ตามเบอร์โทรที่ขึ้น
ก็โทร
นั่นเนื้อทองทิพย์
สั่งจอง วันสุดท้ายนี่เดือนอะไรครับอาจารย์ตอนสิ้นปี
31ธันวาคมปิดจอง
ปิดจองนะแต่ว่าเนื้อบนน่าจะ
เนื้อบนคงหมดแล้ว
ไม่พอ ก็เป็นทองแดง
นั่นเนื้อทองแดงตัดขอบ
ไม่มี
สั่งลมดำก่อนแล้วตัดขอบทีหลัง
ไม่มีเจาะหูนะฮะ
ไม่มีเจาะหูอันนั้นทองคำ9 เหรียญหมดแล้ว
นี่ อ๋อนี่ทองคำนะ โอ้นี่ต้องระวังนะ นี่ทองคำ
คือโค้ดทองคำจะตีที่กุฏิที่สังฆติ
ครับ
ส่วนองค์อื่นเฉพาะเนื้อทองคำจะตีโค้ดที่สังฆติ
แจกทานนี่มีเจาะห่วงไหมครับเจาะหูไม่มีนะ
ไม่มี แจกทานจะอยู่ไม่มี ทำไม่แค่300 เหรียญ
แต่พอแจกไหมพระอาจารย์
ก็
อ๋อมีหลาย
แจกเฉพาะ
เนื้อเหรอ
อะไรเนี่ย
เป็นทองแดง
นี่เนื้อแจกทาน
อ๋ออันนี้ มัดนี้ 100
ทำแจก ถุงละ100 มีทำมา
ถุงละ100 เหรียญ
300แจกวันที่29แจกสำหรับผู้ที่มาทำบุญวันที่29
นะ ก็นอกจากเหรียญที่เป็นวัตถุมงคลแล้วก็ยังมีพวกเสือนะสำหรับคนที่ยังชอบเสือหรือว่ายังไม่มีใคร
นั่น ก็เสือก็จะม
มีไว้บูชา
ี
นะเป็นไงครับพระอาจารย์
กัลปังหางแดง
ครับ
72ตัว
72ตัว
แล้วก็จะมีตีโค้ดใต้ฐาน
ครับ
มีโค้ดมียันอยู่ใต้ฐาน
72ตัว เดี๋ยว
ทุกตัวทุกแล้วก็ จะตีอายุ72ไว้
ครับ
ใต้72ก็จะมีรันตัวเลข
อันนั้นคือเนื้อกันตลับปังหา
ทุกตัว กัลปังหา
มีทาทองแดงด้วยเหรอครับทาลงทองเนี่ย
ทาสีทอง
นะฮะ
แล้วก็ อันนี้พญางิ้วดำ
ครับ
ยางิ้วดำ99ตัว
ครับ
ก็จะมีโค้ดใต้ฐาน พร้อมตัวเลขอายุ
พยา
72
99ตัวไม่มีเกินนะครับอาจารย์
ไม่เกินไม่เกิน
แล้วโค้ดจะแตกต่างกับรุ่นก่อนๆที่ออกมาไหมครับ
ก็มีตีอายุ เป็นวงกลมไว้อายุ 72นี่คือเป็นสัญลักษณ์บอกว่าคือรุ่น 72มีกล่อง
ครับ แล้วก็มีกล่องด้วย มีกล่องทุกองค์ไหมฮะ
ทุกองค์ทุกตัว อันนี้แก่นมะขามก็
ครับ
99ตัว
ก็คือสั่งจองไว้เหมือนกันรับวันนู้นไม่ใช่ว่ามาเอาเลยได้
สั่งจองได้เหมือนกัน แล้วก็นี่เขาไฟดำฟ้าผ่า
ไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์ ครับ
ก็ทำ99ตัว ใต้ฐานจะมีโค้ด72
เดี๋ยวคนไม่เห็นภาพนะอาจารย์
เดี๋ยวดูได้นี่พยุง
เดี๋ยวดูที นี่ไม้พยุงนะ
ก็99ตัว
พระอาจารย์ยกนิดนึง
ไม้พยุงชุดนี้จะสวย
ออกแดงๆนะ
ออกแดงๆส่วนมะขามจะดำส่วนนี้ก็ไม้ตะเคียนเสาโบสถ์
99 ตัว ไม้เสาโบสถ์ก็99 ตัว
9 ตัว
499 บาทนะ
แล้วก็อันนี้ประดู่นี่คือสันหลังคาโบสถ์
ประดู่เสาโบสถ์อ๋อ
เป็นคานสันหลังคาโบสถ์
อืม
ประดู่
ไอ้ไม้ตะเคียนเสาโบสถ์นี่ก็ อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้
ตะเคียนเสาโบสถ์
โบสถ์แล้วก็นี่ ไม้สักช่อฟ้าโบสถ์
ช่อฟ้าโบสถ์นะ
อันนี้ก็99ตัว
มีแค่นั้นเอง
บูชาตัวละ499หมดมีไอ้เนี่ยอาจจะราคาสูงหน่อย
อืม 799
799หลักมหาแดง
มี 72ตัวนะที่จะสร้าง
นั่นนะ มีตอนเนี้ย
แล้วตะกรุดล่ะครับอาจารย์
อ๋อตะกรุดนี่ เป็นตะกรุดตีนที่สิงเหพระเจ้า16พระองค์
ครับ
ทำ72ดอกเท่าอายุ
อืม อันนี้ลง
เที่ยวนี้ลงรัก ลงทองลงรักแล้วไปทาสีทอง
ทอง อืม
แล้วก็ จะยิงโค้ดตัวเลขตามจำนวนที่สร้าง
มีหมายเลข ครับ ครับ
แล้วก็มี
พศ
พศแล้วก็
อ่า
72ปี
อ๋อหลวงพ่อวีระ72 ปี
72 ปีแล้วก็
วัดหอมศีล
วัดแล้วก็หมายเลข
สมุทรปราการด้านนี้หมายเลขว่าไง
อยู่ตรงนี้
อ๋อ
อยู่หัวตะกรุด
อันนี้อะไรโค้ดเหรอฮะ
อันนี้โค้ดอยู่ตรงนี้พศอยู่นี่
อ่าฮะ
7 อันนี้ที่แรกเขายิงผิดนะ
เห็นอันนี้ มี อ๋อเขายิงผิดนะ
ก็เลยนั่น
อ๋อแล้วนอกนั้นมีตอกอะไรเพิ่มไหมฮะ
มันคือยิงตรงนี้ที่แรกเขายิงเลขพศไง
อืม
ทีนี้มันสุดทีมันจะไม่เต็ม
ครับ
ก็เลยให้มายิงพศไว้ใต้นี้
อืม
เนี่ยยิงโค้ด
อืม
เนี่ย
อันนี้ก็จานมือเหมือนกัน
จานมือ
อืม
ยันตินิสิงเหล้อมด้วยพระเจ้า16พระองค์
อืม
ทำเท่าอายุ72ดอก
ครับ
เนี่ย
แล้วก็เป็นพวกเขี้ยวเสือ
ทีนี้ก็
เขี้ยวต่างๆ
เขี้ยวนี่เราเขี้ยวนี่มีเสืออยู่11เขี้ยว เสือเขี้ยวหมี14เขี้ยว
เขี้ยวหมี14เขี้ยวเสือ11เอ้ยเขี้ยวเสือแกะใช่ไหม
เขี้ ยวเสือแก่11เขี้ยวบูชาเขี้ยวละ
ครับ 3,999
3,999 บาท
ส่วนเขี้ยวหมีนี่
ไอ้เขี้ยวหมีก็ 2,999 บาท
ครับ
เนี่ย
ราคาต่างกัน
เขี้ยวหมีก็มี14เขี้ยว
อืม
มีเท่านั้นแล้วก็เขี้ยวเสือ 11เขี้ยว
อันนี้ 3,000 ครับอืม
ส่วนมีด
ครับมีดเล่มใหญ่เลย
ทำที่แรกก็ว่าจะไม่ทำที่นี้ก็มีลูกศิษย์บางคนที่ไม่เคยได้ก็เลย ทำให้แค่29เล่มอย่างละ29เล่ม
ก็เล่มใหญ่ฮะเล่มใหญ่ที่มีเสือนี่ก็
ดำ มีเสือเนี่ย
29เล่มเหมือนกัน
29เล่มบูชา1,999
นะฮะ
บาท
นะฮะแล้วก็เป็นท้าวเวสสุวรรณ
ก็ ทาดานท้าวเวสก็29เล่ม
อ่าฮะ29เล่ม
เนี่ย
นะ ลงอะไรไว้มั่งครับ
ก็ลงไงเนี่ย
อาวุธเหรอฮะ
อาวุธทั้ง7แล้วก็นววุธคูณ 9ส่วนปอกก็จะพิมพ์ไอ้จริง
อ่า ครับ
อีกด้านหนึ่งเป็น ณหน้าทองอีกด้านเป็นณ เนี่ยกันภัยอุดมโชค
นอกนั้นก็มีเล่มเล็กด้วย
นะกันภัย
เล่มเล็ก 499 บาท
เล่มเล็กก็ 499 บาทก็29เล่มเหมือนกัน
มีดแบบว่ามีดพก
มีแต่เล่มปากกาในกระเป๋า
มีดปากกา
ก็มีวัตถุมงคลก็มีรุ่นนี้ก็ตั้งอยู่ตอนนี้
ก็มีเห็นลงยิงเลเซอร์ไว้ด้วยที่
ยิงเลเซอร์ และที่ใบมีดเราจะจารอักขระเอง
มีหมายเลขด้วยนะ
มีหมายเลขมีหมายเลข วัตถุมงคลทุกชิ้นจะมีหมายเลขประจำหมด
อ๋อนี่หมายเลข
หมายเลขกำกับหมด
มีหมายเลขแล้วก็มี
ตามจำนวนหมายเลขจำนวนตามจำนวนสร้าง
ท้าวเวสสุวรรณมี29ด้ามเองนะ
29 ดำ
1,999 บาท
ใช่
2,000 บาทนะเล่มหนึ่ง
แต่ก็มีจองไปบ้างแล้วไม่กี่เล่ม
นี่นะ
ส่วนเนื้อเงินตอนนี้จองไปแล้วก็30 กว่าเหรียญนะ พวก72เนื้อเงินเนื้อลงยารู้สึกจะจองไปมากกว่าเนื้อเงิน
นะ
ลงยา
ก็จะมีการปลุกเสกพิธีใหญ่วันที่28มกราใช่ไหมพระอาจารย์
วันที่ 28 มกราเวลา บ่าย 3 โมง
บ่าย 3 โมง 29 นาทีนะมีพระเกจิ11รูป
โดยประมาณ 11 รูป
มีหลวงพ่ออะไรมาบ้างครับพอทราบไหมครับ
ก็มี หลวงพ่อวัดระฆัง เจ้าวาดวัดระฆังแล้วก็
คณะเอาเจ้าวาดเลยเหรอฮะ
ใช่เจ้าวาด แล้วก็เจ้าคุณชำนาญ วัดชินแล้วก็
วัดชินวราราม
วัดวิรโชติ
อ๋อ
วัดคงคาราม
ครับ
แล้วก็ จันดำที่สมุทรสาครวัดศรีสินมา
พระอาจารย์ดำวัดศรีสิมมานะ
แล้วก็ นึกไม่ค่อยออกหลวงตาแก่
อ๋อ
จางเศร้า
โอ้หลวงตาแก่ก็มานะ
คือ11 รูป จำไม่ค่อยได้
ครับเดี๋ยวก็มา
ออกฎีกานิมนต์ไว้แล้ว ทำฎีกาทั้งหมด11 รูปทั้งหลวงพ่อ
ครับ ก็สามารถสั่งจองเลยกันวันนี้ฮะ
11 รูป จองได้เลยไปเลยแต่สิ้นสุดวันที่31 ธันวาคม
จองเลย ฮะ ครับรับวัตถุมงคลก็28 มกราคม
เออใช่
นะ ก็ใครสะดวกก็มาร่วมงานนะ
ใช่
ก็มีของแจกด้วยเหรอครับอาจารย์ที่ว่าเหรียญแจกทาน
ก็มีเหรียญแจกทาน แล้วก็ เสือเขาควาย100 ตัว
100 ตัว
แต่ ไม่ได้แจกเดี๋ยวปล่อยเข้าป่า
ยังไงอ่ะโยนไปเหรอ
โยนไปแล้วก็ใครเก็บได้เก็บเอา
อ๋อ เอา
เพราะว่าถ้าแจกน่ะมันยังไงมันก็ไม่พอกับคนหรอก
เหรอฮะ โอ้มีงี้ด้วยเหรอ
ไปปล่อยเข้าป่า แล้วก็ไปตามจับนะ
หาวุ่นเลย
เขาเรียกเตรียมมาแล้ว100 ตัว
เอาโยนเข้าป่าเลย
ปล่อยเข้าป่า
หลังวัดเลยฮะ
ทำพิธีเสร็จก็ปล่อย แล้วก็โน่นไปเก็บเอา
แล้วแต่วาสนาใครได้
ใช่
กี่ตัวกี่ตัวก็แย่งกันเอาเอง
ไปไล่จับมันเอา ส่วนเหรียญนะก็จะแจกกับคนที่มาวันทำบุญวันเกิด
เลข72ปีเนี่ยพระอาจารย์ผมก็มีข่าวดีหน่อยหนึ่งก็ข่าวที่แล้วเนี่ยผมไปเนี่ยตามซื้อมา4ใบ 72 72ไอ้3ใบนี่ไม่ถูกแต่ยังดันถูก272เนี่ยโอ้ยก็ยังได้ทุนคืน
ถูกอะไรคน คืนงวดก่อนนู้นก็ออกมาก็เที่ยวแล้วไง 72
อ่า ใช่ใช่ใช่พระอาจารย์แต่นั้นมันไปออกบนไงอันนี้มาออกล่าง
72 ก็เลย ออกบน
แล้วก็รถคันใหม่ของพระอาจารย์นี่ก็ผมก็ได้มาคู่หนึ่งตอนนั้นก็ได้ไป
อะไร เซียนบอกสื่อหลวงพ่อสื่อบอกหลวงพ่ออย่าแทงนะ
ได้รางวัลไป
หลวงพ่อซื้อแล้วมันไม่มาออกอ่ะ <laughs> ให้ลูกศิษย์ซื้อเองหลวงพ่อซื้อเดี๋ยวมันไม่ออกอ่ะ
นะฮะ นะครับก็ ใครที่มีศรัทธานะครับอยากจะมีวัตถุมงคลนะฮะอันนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ของหลวงพ่อวีระนะฮะ
เนี่ย
พระเกจิคณาจารย์11รูปเลย
11 รูป
พระคณาจารย์11รูปนะฮะร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกกันนะฮะวันที่28มกราคมปี67ก็รับของได้เลยนะครับ
เนี่ยนะ ใช่
ก็ตามเบอร์ที่หลวงพ่อได้บอกไว้นะครับ ใครจะมา
083 082 122
เดินทางมาสมมุติว่ากฐินนี่ปีเนี้ยวันที่เท่าไหร่ฮะ
กฐินนี้วันที่12พฤศจิกายนนี้
12พฤศจิกา
ขอบอกบุญไปด้วยนะ
ครับ
บอกบุญไปยังญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย มาร่วมกันทอดกฐินวันที่12 พฤศจิกายนเนี้ย
อ๋อ 2
เพราะรายได้ปีนี้จะเอามา ปิดทองหลวงพ่อพระประธานในอุโบสถ
อืม
หน้าตักกว้าง180 เซน
ครับ
หน้าตักพระประธาน ก็จะนำรายได้เนี่ย ส่วน รายได้ที่เรื่องวัตถุมงคลที่สร้างวัตถุมงคล ในครบรอบ72 ปี6 รอบ รุ่นอายุวัฒนมงคล เจริญพรบนเนี่ย รายได้นี้เราก็จะนำมาบูรณะ พัฒนาวัด
อืม
ที่มัน มีความชำรุด ทรุดโทรม
ครับ
โดยมากตอนนี้ก็จะเหลือเรื่องกุฏิ
อืม ครับ
หลายหลัง ที่เราจะต้องรื้อซ่อมแซมพัฒนา ก็รายได้ก็สมัยก่อนนี้ก็ อาศัยบารมีหลวงพ่อชาญ
อืม
วัดบางบ่อ ซึ่งเป็นครู อาจารย์
ครับ
ครูบาอาจารย์ก็ได้ ช่วยส่งเสริมสนับสนุนเรื่อยมาตอนนี้ท่านก็ได้มรณภาพจากไป
อืม
ก็เหลือเราเป็นผู้ลูกศิษย์ ที่จะต้องสืบสานเจตนารมณ์
ครับ
บูรณะวัดพัฒนาวัด
อืม
ต่อไป ก็ตอนนี้ก็หนีน้ำท่วมได้เยอะแล้ว
ครับ
ทีนี้ก็ไอ้สิ่งเสนาสนะ ที่เราจะต้องจัดสร้างจัดซ่อมจัดทำ ก็ยังมีอยู่อีกหลายส่วน ก็ได้อาศัยเรื่องการสร้างวัตถุมงคลจำหน่ายวัตถุมงคล ทุกรุ่นทุกครั้งมา แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ช่วยกัน นำกฐินพระป่า
อืม
มาทอดมาทำ ในวัดเราเจริญสืบต่อไป
ครับ ก็คือใครที่มากฐินนี้ก็มาจองวัตถุมงคลได้นะ
ได้มาจองวัตถุมงคลได้
แต่ถ้าช้านี่ก็เนื้อบนๆนี่ก็อาจจะไม่มีให้ได้จองแล้วนะ
คือเนื้อบนๆก็คงจะหมด
อย่าง
ทองคำที่แรก ก็ว่าจะทำตามจอง
ครับ
ทีนี้ไอ้การทำตามจองเนี่ยกลายเป็นบล็อกก็ต้องมาปั๊มทีหลัง หลวงพ่อก็เลยตัดสินใจบอกเอาอย่างนี้ ป้าต้องคำมา10 บาท ก็ทำได้9 เหรียญ
อืม
ก็จบมันแค่9 เหรียญ
ครับ
แล้วก็มันเหลือทองหน่อย
ครับ
ไปให้ช่างบอกทำไว้หลวงพ่อเก็บไว้สักเหรียญได้ไหม
อืม
เขาบอกหลวงพ่อไอ้ทองที่เหลือเนี่ย แผ่แล้วมันปั๊มยาก ก็ต้องรอเอาทอง มารวม แล้วก็วัด
อืม ครับ
ปั๊มแล้วเหลือแล้วมันเหลืออยู่ประมาณบาทเศษๆมันก็ปั๊มไม่ได้ก็เลย คือ9 เหรียญก็จบกันตรงที่9 เหรียญสำหรับลูกศิษย์ลูกหา
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็หมดแล้วไม่ต้อง
ไม่ต้องถาม
โทรมาถามมาจองเรื่องเหรียญทองคำไม่มี
ครับ
9 เหรียญหมดแล้วก็จะเหลืออยู่เหรียญเงิน กับ ทองแดงลงยา แล้วก็เนื้อตะกั่วผสมดีบุก
อืม
และเนื้ออัลปาก้า แล้วก็เนื้อสัตตะ
ครับ
เนื้อทองทิพย์
ครับ
แล้วก็เนื้อทองแดง ที่ยังเหลืออยู่เท่านั้นที่จะ มาโทรมาสอบถาม
นะ
สั่งจองเช่าบูชา
นะครับก็คลิปนี้มาแจ้งข่าวกันให้ได้ทราบนะว่ามี วัตถุมงคลรุ่นอายุวัฒนมงคล6รอบหรือว่ารุ่นเจริญพร72ปีนะให้ได้ทราบกัน นะครับคลิปนี้ก็กราบรบกวนหลวงพ่อแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับสาธุ
ขอเจริญพรขออนุโมทนา ในคุณงามความดีของ YouTube คุณเล็ก แล้วก็ขอเจริญพรยังญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ตลอดทั้งลูกศิษย์ลูกหา ที่ได้มาช่วยกันร่วมกันพัฒนาทนุบำรุงวัด แล้วก็ขอฝากบุญไปวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ ทางวัดหอมศีลมีการทอดกฐินสามัคคี ก็ขอเชิญชวนเจริญพรญาติโยมทั้งหลายมาร่วมบุญร่วมกุศลกันได้ ดังเจตนา ของท่านทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัย ซึ่งมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกที่ท่านทั้งหลายได้เคารพนับถือ จงมาพิบาลปกปักปกป้องคุ้มครองรักษาท่านทั้งหลาย ให้มีความสุขความเจริญสถาพร และมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ให้ร่ำรวย ตลอดไปมีความสุขเจริญรุ่งเรืองตลอดไปสาธุ
สาธุครับ